วันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีนะครับการงานธุรกิจของท่านที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ในการที่จะสร้างโอกาสก่อโกยผลประโยชน์รายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงและก็มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะครับสำหรับวันเสาร์อาจจะเป็นโครงการใหม่ๆนะครับที่สำคัญที่มีเติบโตในเรื่องของผลประโยชน์มากมายเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะทำให้ท่านรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือภูมิความรู้ความสามารถของท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลแนะนำหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลนะครับอาจจะทำให้ท่านนั้นสร้างโอกาสใหม่ๆขยับขยายในความมั่นคงอยู่แล้วนะครับแตกฉานในการที่ขยายสาขาต่อยอดนะครับเป็นการเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็เป็นการสร้างโอกาสดีๆเข้ามาด้วยภูมิความรู้ความสามารถของชาววันเสาร์ด้วยศักยภาพที่ดีนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการได้รับผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ในความสำเร็จอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาได้ด้วยนะครับที่เป็นก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมเต็มหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็จะพบกับเส้นทางชีวิตที่สดใสนะครับที่จะได้มีงานมีอาชีพทำหรือเป็นธุรกิจของตัวเองที่จะสร้างรายได้ให้เดินหน้าอย่างสดใส ทางการเงินนะครับ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงบางท่านในวันนี้ก็มีโอกาสนะครับที่บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้ท่านได้คว้าโอกาสของการมีโชคมีลาภกับก้อนใหญ่ๆเข้ามาเติมเต็มทางการเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาววันเสาร์ในวันนี้คนที่โสดก็มีโอกาสที่จะพบรักได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะเป็นพบกับคนที่ใจดีโอป้อมารีที่เข้ามาเป็นที่รักนะครับที่จะพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ของการเริ่มต้นนั้นนะครับไปสู่เส้นทางของความเติบโตอย่างสดใสแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่สู่การแต่งงานในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนนั้นก็ น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดได้เช่นกันนะครับโดยไพ่ The Hermit ไพ่ใหญ่ด้วยนะครับที่บ่งบอกถึงความพึงพอใจในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันมีความรักสันโดษนะครับรักความเป็นวิเวกส่วนตัวรักความเป็นอิสระรักกับธรรมะอะไรก็ตามแต่นะครับก็อาจจะทำให้ท่านนั้นอยู่ในสภาวะของความเป็นโสดหรืออาจจะไม่ถึงเวลาของการที่จะพบรักนะครับก็เลยต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับได้รับการเติมเต็มดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเติมอะไรที่เป็นพลังใหม่ๆนะครับที่มีคุณค่าทางจิตใจ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับบางท่านก็มีการดูแลด้วยหลักธรรมะบ้างอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ชีวิตความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างสดใส บางคู่ในวันนี้ก็จะเติมพลังของขวัญของกำนันอะไรนะครับที่เข้ามาเติมเต็มก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์หรือวันนี้บางท่านบางคู่นะครับที่บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะครับของขวัญของกำนันดีๆมาให้กับการที่จะได้มีทายาทนะครับข่าวดีๆของการตั้งครรภ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับชาววันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับของคู่รัก ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์3ดาบนะครับ สภาวะอะไรวันนี้อาจจะมีเข้ามากระทบกระเทือนกับชาววันเสาร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะเป็นเส้นทางของการที่จะมากระทบกระเทือนในความเติบโตอย่างต่อเนื่องได้เช่นกันเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์ในวันนี้ต้องรับมือด้วยความใส่ใจนะครับเพราะจะมีบางสถานการณ์เข้ามาเพราะฉะนั้นท่านต้องมีความสุขุมรอบคอบมีความใจเย็นมีการพิจารณาอย่าง เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ท่าน ดูแลในสถานการณ์ต่างๆนั้นไปสู่เส้นทางของการพัฒนาเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีอะไรจะเข้ามาในทางลบก็ตามนะครับก็จะได้รับการแก้ไขไปสู่เส้นทางบวกที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์3193นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ